รอดกลับไปได้นายจะทำอะไร
เฮ้ยเลี้ยวรอด
แบงค์แบงค์อย่าจักกะจี้
โอ้
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
อืมอืม เฮ้ย
กูเป็นกูเป็น
มึงรู้ได้ไง
กู get water ก่อน
ได้อะไรอ่ะ
แม่งอย่าบัง
มันได้อะไร get water หยิบน้ำมา
วิ่งได้แล้วเหรอ
แบงค์มานี่
เฮ้ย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  คุยกันแล้ว
โอ้ยดำอย่า
ไอ้เลี้ยวแขนแล้วโผล่วะ
เอาเอาตัวแนวนอนเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวหัวหัวเดี๋ยวขาหัว
อันนี้ได้ไหมอย่างงี้ น่าจะได้อยู่แหละ
พวกมึงอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ใต้โต๊ะห้องไหนโอ้โห
นี่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้มันถือ เอ เค แล้วยิงกันเลยโอ้โห
กูได้ยินกูได้ยิน
โอ้โหโอ้โห อุ้ยมีสองคน
โอ้โห
เฮ้ย ไอ้เลี้ยวถ้ามันมาเลยทำยังไงมีแผนสำรองไหม
ในโต๊ะนี่เหรอ
อย่าทำผมได้โปรด
ตัวออฟฟิศอะ
มีคนแต่งเป็นม้าอยู่ข้างบน
โอ้โหโอ้โหกระสุนเฉียวเลยโอ้โห
ไอ้เบ้ โอ้เฮีย
พี่เฮ้ยพี่มึงวิ่งผ่านน้องกูไปพี่
เฮลมี
วิ่งกลับมาพี่
กูไม่กลับกูไม่กลับ
ไม่มีอะไรพี่กลับมากูกูเห็นมึงวิ่งไปคนเดียวไม่มีใครวิ่งมาเลย กระสุนมันเฉียวหัวไปมานิดนึง อุ้ยมีคนวิ่งตามมึงพี่ไอ้เหี้ยมันมีคนวิ่งตามมึงสองคนพี่
ถ้าถ้านายรอดกลับไปได้นายจะทำอะไร
เฮ้ยเลี้ยวรอด
แกล้งตาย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 
เก่งตายเฮียแล้วตายจริงเลยสัตว์ มึงดูดิมันนอนเฝ้าเลยอ่ะ โอ้โหมันยิงซ้ำเลยเร็ว
พี่เถอะช้า
เฮ้ย ตายแล้วโอ้ยผมตายแล้วคุณแบงค์
โอ้ย
โอ้โนกูไล่ต่อไปปะเฮ้ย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 
เออ หรือจะแขนมึงโผล่แล้วมันจะเช็คเปล่าโอเค
กูแกล้งตายอยู่กูตายแล้วแต่ยังไม่ตายแต่เลือดกูไหล
ถ้าเออ โอ้มันยิง
กูตายจริงกูตายจริง
พี่ไม่ได้ยิงอยู่พี่
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้พี่
เลี้ยว
ครับโอ้ กดคิวไว้พี่ มันมันซ้ำแน่เลยกูว่ามันซ้ำศพแน่เลย โอ้เนี่ยไอเรือมันอยู่ห้องข้างหน้ามึงเลยพี่
เด็ก
ไหนวะมึงอยู่ไหนวะ
มันอยู่ใต้โต๊ะมันอยู่ใต้โต๊ะในห้องนี้แหละ
เมื่อกี้นะ
โอ้มันซ้ำมันซ้ำโอ้โห
โอ้โหตายจริงเลย
มันซ้ำอ่ะโอ้โหโอ้โหมันยิงไม่หยุดเลยอ่ะ มันเช็คใต้โต๊ะรัวเลยวะ ผมยิงซ้ำด้วยเร็วยิงซ้ำคนใต้โต๊ะเร็วมึงอาจจะเป็นรายต่อไป โอ้มันโหดร้ายจัง เฮ้ยเร็วมึงสู้ได้นะเว้ยรอบเนี้ยมันมีมีดนะ
มีดกับปืนอ่ะนะ
แม่งเอ้ยให้ปืนทั้งทีแม่งให้ เอ เค เลยวะเฮียผู้ก่อการร้ายมันมาให้ เอ เค เลยไม่ให้ปืนพกปืนที่มันยิงยากๆไอ้ให้ เอ เค แม่งกาดไม่หยุดเลย เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้ผู้หญิงมันวนกลับมาแถวห้องเดียวอีกแล้ว ห้าวิ เรือรอด อ๋อนี่คือแบบช่วงแรกที่ทำ quest ก่อนอะไรเงี้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย เป็นไรวะเนี่ย
ถ้ากดแล้วมันอ๋อมันจะสุ่มของเหรอวะ หรือสุ่มปืนวะ
โอ้ โอ้โห fuck แม่งกูไปทำ quest เว้ย
หมด reward
ว้า กูลุกไม่ได้อ่ะเฮ้ย โอเค อันนี้มันจะหลบยังไงอ่ะตรงเนี้ยมันมันหลบไม่ได้หรอก โอ้ยเร็ว <laughs> มันจะไม่เห็นจริงๆหรอ นี่เดี๋ยวตัวกูอ้วนอ่ะไอ้เหี้ยไม่ได้หรอกเร็ว ไว้ช่วยมีแล้วกันยืนกินป๊อปคอร์นรอ
มันมาพวกกูลงไง
อ่า ไอ้เหี้ยมันไม่มีที่ให้ซ่อนจริงๆด้วย พวกกูยืนรอเลยเฮ้ยไอ้นั่นมันเกาะ <laughs> มันอะ มันเกาะไอ้เนี่ยเหล็กอะข้างหน้าเราน่ะทางขวาไอ้เรือเดินไปน่ะ
แบงค์กูแย่งที่มันยืนมันล่วงไปแล้ว
<laughs>
มึงเหยียบหมูดิแบงค์
เร็ว <laughs> เร็ว
แกล้งตาย
เลือดมึงไม่ไหลมึงแกล้งไม่ได้
แกล้งอยู่พี่แต่ว่ากูนอนอยู่ใครไม่รู้
อ่านั่นไปแล้วแบงค์
พิมพ์อยู่ไหนอะ
เออตกโซฟาแดง
<laughs> วิเนียนจัดอะไรเงี้ยกูว่าเนียนนะ
อืม
มันทำให้คนยิงเป็นหมู่วัวเป็นคน
ไปนอนในรูไหมแบงค์
ดูไหน
รูโซฟา
เออ
แบงค์กูเนียนไหม
ไอ้เหี้ยไม่ได้หรอพี่ ขามึงออกอ่ะ
แบงค์กูโอ้แบงค์กูจมดินกูบักกูจะตกแมป
โอ้ ไอพี่แต่มันยังเห็นแขนมึงอยู่เห็นขามึงหัวมึงทิ่มลงไปแล้ว
แบงค์กูขยับไม่ได้นะกูขยับปุ๊บกูไปเลยนะ
โอ้ยเรือมันสบายเหรอ เรือมึงนอนสบายเลยเหรอ เฮ้ยไอผู้หญิงนั้นเป็นอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยชนะว่ะใช่ไหม
Shooter has been อ้อมไอคนยิงมันตายหมดโดนฟันตาย กูเจอใครกำลังจูจีกันอยู่ไม่รู้เร็วเมื่อกี้
ฮะฮะแบงค์
เฮ้ย
แบงค์มึงทำอะไรกู ไอ้เหี้ย
ไม่
ไอ้เหี้ยไอ้แบงค์ทำอะไรกู
เขาไม่ทำอะไรเลย
แบงค์
เฮ้ย กูยังไม่ทำอะไรเลย
What the fuck man ทำอะไร
โอ้
โอ้ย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 แบงค์แบงค์ทำอะไร
กูยังไม่ทำอะไร
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่มันมีปืนช่วยด้วย
โอ้ มันปาไม่เบิร์น
โอ้เย่
อุ้ยลูกสองด้วย มันออกไม่ได้เนี่ยมันหนีไม่ได้เนี่ยถ้ามันมาเนี่ย แกล้งเป็นคนขายบัตร วิ่งมาเร็วมันมีปืนมันอะ เฮ้ย โอ้แล้วมานี่กัน
แบงค์อย่าพูดดิ โอ้
ไอ้เหี้ยแล้วอยู่นี่กันหมดเลยบ้าหรือเปล่า
แบงค์หนวดมันโดนอ่ะ อารมณ์ใช่ แบงค์แบงค์อย่าจักจี้
โอ้
อุ้ย
โอ้
อุ้ย เหี้ย
อืออือ
โอ้